มีไฟ ABS โชว์นะไฟ ABS โชว์ สแกน เดี๋ยวเราจะสแกน ABS ดูนะครับ สแกนดูซิ Toyota ไฟ ABS โชว์นะครับ นะครับ
ใส่ขั้วแบตเลยใส่ขั้วแบตเลย มันชาร์จไฟครับชาร์จไฟมันจะดึงโหลดดึงกำลังเครื่องลง ธรรมดา คือแบบไม่มีไฟมันก็จะดึงโหลดหนักมันก็จะรู้สึกเหมือนเครื่อง drop ลงไปนิดนึง การชาร์จไฟก็กินกำลังเครื่องอยู่นะ ถ้าแบตไม่มีไฟก็ชาร์จแรงชาร์จแรงก็กินกำลังเครื่องอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอ ระบบสแกนนะครับสักครู่สักครู่ สักครู่นะครับสักครู่ 67% HSR
โอเคมาที่ ABS นะครับลงมาโอเค list fault data ขึ้นมาแล้วนะครับเป็น front speed sensor RH นะครับ เป็นล้อหน้าขวานะครับล้อหน้าขวา เดี๋ยวเราต้องไปดูว่า เซนเซอร์เป็นอะไรนะครับ ตอนนี้รหัสโค้ดอยู่ก็คือ มี2ตัวใช่ไหม ครับ กลับไปตัวแรกใหม่ ตัวแรกเป็น C1401 นะครับเป็น front R นะครับ RH นะต่ออีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่2เป็น Front Speed Sensor RH อ๋อเป็นตัวเดียวกันแต่เหมือนกับมีการ โชว์นะครับเดี๋ยวโชว์ที่ล้อหน้าขวานะครับ แต่โค้ดเป็น C1405 เดี๋ยวเราจะเช็คว่าเซนเซอร์เป็นอะไรนะครับเสียหรือไม่นะครับเดี๋ยวทำการเช็ควัดค่าดู นะครับเซนเซอร์แล้วก็คันนี้ก็จะมี ตั้งเบรกมือใหม่นะครับคันนี้เพิ่งซ่อมมา หลายอย่างอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำต่อในส่วนที่มีปัญหา นะครับโอเค จัดการได้เลยนะครับหลังจากที่เราเช็คโค้ดนะครับเราก็จะมาดูว่า เซนเซอร์นะครับเป็นยังไงนะครับตอนนี้ เรากำลังจะถอดปลั๊กที่เป็นปลั๊กต่อสายเซนเซอร์นะครับเพื่อวัดค่า ความต้านทานของเซนเซอร์นะครับว่ายังอยู่ในสภาพที่ปกติไหมนะครับเพราะว่าไฟ โชว์ก็คือล้อหน้าขวานะครับเป็น front นะครับ เป็น front right นะครับเป็นล้อหน้าขวานะครับ front speed sensor นะครับก็คือตัวนี้แหละครับเซนเซอร์ ABS นะครับก็คือโค้ดนี้ เดี๋ยวเราจะทำการถอดนะครับเพื่อเช็คค่าความต้านทานของเซนเซอร์นะครับเบื้องต้นก็ ความสกปรกนะครับไม่มีเพราะว่ารถเพิ่งไปทำ เปลี่ยนเพลาขับเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนกันโคลงเปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเปลี่ยนลูกปืนนะครับทำมาแล้ว ครับแต่ตอนนี้ คาดว่าน่าจะหลังจาก ทำพวกนี้เสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ ABS นะครับ ก็ไม่แน่ใจอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดมาแล้วก็ มาตรวจวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับเซ็นเซอร์ ABS ให้รักษา ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะพาวัดค่าเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับเรา ถอดนะครับซึ่งมันอยู่ใต้ซุ้มนะครับถอดปลั๊กเซ็นเซอร์มาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นปลายเซ็นเซอร์ก็จะสายโยงขึ้นมาที่ปลั๊กตัวนี้นะครับตอนนี้เป็นปลั๊กตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
เราจะทำการใช้มิเตอร์นะครับเพื่อวัดค่าความต้านทานว่า เซ็นเซอร์ขาดไหมตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบ2สายนะครับอันนี้เราแตะ ที่ขานะครับ เหมือนเดิมนะครับคือเหมือนไม่มีการแตะก็คือเซ็นเซอร์ขาดนะครับ แตะดีแล้วเนาะแตะดีแล้วครับ ลองถอดแล้วก็เสียบแตะอีกทีครับ แตะปึ๊บ นะครับ ไม่ทำงาน ก็คือไม่มีการต่อกันเลยของเซ็นเซอร์นะครับเอาลองเอาปลายมิเตอร์ต่อกันดูครับ นะครับมันถ้ามีความต้านทานจะต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ครับตัวเลขก็จะโชว์ความต้านทานเกิดขึ้นถ้าปล่อยลองปล่อยครับ ถ้าปล่อยแล้วขึ้น600กระพริบอย่างนี้ก็คือ
ไม่มี
วัดค่าต้านทานไม่ได้ก็คือปลายของเซ็นเซอร์ไม่ถึงกันนะครับ ถามว่าจะมีการขาดไหมก็ สายไม่น่าจะขาดเพราะว่าสายค่อนข้างมีความแข็งแรงนะครับถ้าไม่โดนอะไรกระชากจริงๆนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับคำว่าไม่แน่ก็คือ <laughs> เพิ่งเปลี่ยนโช้คมานะครับอาจจะมีการถอดโช้คถอด ดุมเบรกถอดจานเบรกแล้วมีการห้อยหรือหลุดกระชาก นะครับทำให้สายขาดใน ก็เป็นได้เดี๋ยวเราจะลองหาอะไรเข็มมาจิ้มเพื่อวัดค่าความต้านทานระหว่างปลายสายปลายปลั๊กกับอยู่ที่ตรงสายของเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับงั้นแต่ละเราวัดที่ปลายสายเบื้องต้นก็คือ ไม่ขาดนะครับเอ้ยขาดนะครับก็คือไม่มีการต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง จิ้มสายดูนะครับ หาเป็นของแหลมเป็นเข็มเป็นหรือ
มีจิ้มเลย
ปอกสายเข้าไปนะครับ
เห็นบ่ครับ ปอกเม็ดปอกแล้วมาเห็นซ้ายนี้แล้วก็ปอกซ้ายนี้
แต่ว่าเพื่อความนั่นเราก็จะใช้ของแหลมนะครับจิ้มเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับเราทำการ
ขึ้นเลยดิพี่ วัดเซอร์เสียง
แกะสายแล้วก็ตั้งเป็นโหมดเสียงนะครับมิเตอร์วัด ปลายสายระหว่าง ขั้วปลั๊กกับเซนเซอร์อันนี้สีอะไร
สีฟ้า ฟ้าครับ
สีฟ้าเราเจาะสายแล้วก็วัดสีฟ้าไม่ขาด
สีขาว
อีกสีหนึ่งครับ สีขาวก็ไม่ขาดนะครับอันนี้
ไม่ขาด
เราทำการจิ้ม ทีละสายนะครับมีแค่2เส้น นะครับอ้าวทำไมแฟลชไม่ขึ้น เราเจาะสายแล้วนะครับ ก็คือสายไม่ขาดเนาะ นะครับ อันนี้คือสายไม่ขาดก็มีแต่เซ็นเซอร์เสียนะครับ เพราะสายไม่ขาดนะครับ สายไม่ขาดในเซ็นเซอร์เสียกรณีนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ
บอก
เกิดขึ้นได้ก็คือเซ็นเซอร์เสียนั่นเองในตัวของเซ็นเซอร์ นะครับ ก็คือในตัวนี้นะครับ ในตัวเซ็นเซอร์นี้นะครับจะเสียนะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนนะครับจะสั่งมาเปลี่ยนนะครับของ Vios
ทางซ้ายเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นสายเป็นบอก
เนาะ ครับเปลี่ยนทั้งเส้นเลยครับใช่
มันตัดต่อบ่ได้
เปลี่ยนทั้งเส้นเลย เขาจะมาเป็นชุดเลยมาถึงนี่เลยนะครับ มาถึงนี่เลยมาเป็นเส้นเลยนะครับเส้นหนึ่งก็ประมาณ1,000
เราต้องแกะออก
กว่าบาท
1,200
ครับเป็นของทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของศูนย์นะครับ เป็นของ อะไรทั่วไปเท่าที่ลองใช้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ก็สั่งมาเปลี่ยน ให้ 2-3 คันแล้วนะครับเซ็นเซอร์ ABS นะครับ กับเจ้า Vios คันนี้เดี๋ยวจะลองเช็คอะไรดูให้นะครับ เราทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ ลบโค้ด นะครับเสร็จแล้วก็ไฟดับแล้วก็ใช้ได้ครับ